I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
สวัสดีครับผมก้องทรงเอ
เฮ้ย
วันนี้ก็จะมาทำอาหารเหนือกัน
เฮ้ยจริงอ่ะ
จะมาอู้เหนืออู้เหนือจะทำนี่เลยข้าวซอยข้าวซอยนี่ไม่ยากเรียกวิน
อันนั้นข้าวซอย
อ๋อ อันนี้ข้าวซอยนะ
เออ
ไม่ใช่ข้าวซอยนะ
เออถ้าข้าวซอยต้องเรียกวิน เฮ้ย
เมนูข้าวซอยนะครับผมจะทำให้มันแบบง่ายๆเลย
มีอะไรมั่ง
วัตถุดิบเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมาก
นี่อะไรเนี่ย
ผงโสเภณี
เอ้ยผงกะหรี่
ผงกะหรี่ครับผมอันนี้หอมครับพริกแกง
พริกแกงนี่เป็นพริกแกงอะไร
เผ็ด นี่เส้น
วัวมาอีกแล้ว
บ้า
อันนี้ก็เส้นอะไรเส้นบะหมี่อะเส้นใหญ่อะเส้น ต้องบอกว่าเส้นอะไร
บอกเขาเส้นข้าวซอยถ้าไม่มีก็ใช้เส้นแบบนี้ก็ได้
เส้นข้าว เส้นข้าวซอย
อันนี้ก็เป็นเส้นนี้นี่ตามนี้เลย
ครับ
อันนี้ก็คือไก่
อ่า
เราจะใช้ส่วนไหนก็แล้วแต่เลย
สะโพกไก่
เก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่
โยกกับคนที่ใช่แต่แดดแดด
แต่ ก็อันนี้เอาไว้ตกแต่งนิดหน่อยนี่
ครับ
ผักเครื่องเคียงผักกาดดอง
อ่า อ่าแล้วช็อกกอก
แต่ผมก็จะ ซื้อมาหัวนึงแต่ใช้แค่นิดเดียวพอ
ครับ
ตัดเอากระดูกออกหน่อยเดียว หั่นสักหน่อยใครจะหั่นแบบเป็นเต๋าก็ได้นะ
ครับ
แล้วก็เอาไปเขย่าให้รู
อันนั้นลูกเต๋า
มาเดี๋ยวเริ่มเลย
เดี๋ยวนี้ทำอะไรก่อนครับ
ผัดพริก
อ๋อผัดพริกแกงนะ
ผงกะหรี่
ครับ
ใส่ไปหมดเลยนี่
ประมาณช้อนหนึ่งนะ
กระซองหนึ่งอะ5 บาทอะ
ครับ ใส่หมดเลยปะ น้ำขวดหนึ่ง
ใส่ลงไป
แล้วน้ำนี้มันต้องปรุงปะหรือไม่ต้อง อ๋อเดี๋ยวเราต้มไก่ก่อนนะ
ก็เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนไง นี่ก็เดี๋ยวรอไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาซอยพวกผัก
อ่า ครับ
พวกอะไรไว้ ซอยพอหยาบๆไม่ต้องเล็กมาก ผักชี ได้อร่อยเลยนะ
โยนรากผักชีใส่ไปนะ
ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ไม่มี แต่มีก็ใส่ไป
หอม ต้นนี้ต้องล้างน้ำป่ะ
ล้างครับ
ล้างมาแล้วใช่ไหม อันนี้ปรุงอะไรป่ะปลา
ก็กะเอาเพื่อน
ตาลปี๊บ ช้อนหนึ่งนะ
ใส่ไปแค่นี้ก่อนไม่หวานไม่อะไรเราค่อยแบบ
เดี๋ยวปรุงได้
รอแป๊บนึง
ครับ
เดี๋ยวเราก็มาเตรียมเส้น โอเคได้แล้ว
ทอดเส้นนะ
ต้องร้อนๆเลยนะ
นี่ร้อนแล้วนะ
ร้อน
เอาหลีแก๊สหน่อย ปูป้อง แป๊บเดียวกรอบ
ก็โอเคแล้วนะ
ได้แล้ว มีกระดาษซับด้วยเลยนี่ นี่ เมนูนี้นี่ใช้หม้อใช้กระทะเปลือง
โอ้โหเมื่อกี้ลวกก๋วยเตี๋ยวผ่านไม่เรียกวะ
ทำไม
ขอลวกเส้นหน่อย
แป๊บเดียวนะ
แม่งหน้าคนส้นตีนดีนะ ผมขอลวกเส้นหน่อยเอาเส้นลวกให้ผมหน่อยนะ
ขอหมูด้วยครับขอหมู น้ำเดือดแล้ว
ลวกไปสักพักนะไอ้ต้องลวกให้มันสุก ลวกไปสักครึ่งชั่วโมงอะเพื่อน
เฮ้ยนานไปยุ่ยไปดิ ได้แล้ว
อ๋อ ผักชีหอมแดงนะผักกาด
บังเส้น
มะนาว
เอาไปเยอะเลยนะอร่อย
รับรองว่าซิ่ง
สิงเจ้า
รับรองว่าเจ้า อร่อยนี่เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะ
อ๋อ อยากลองกินไง
ไม่ได้เลย ไม่เลย
ครับ
มันไม่ง่ายนะ
เหมือนจะยุ่งยากแต่ไม่ยากเลยนะ Very good
ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลย
ครับ
เพื่อนไปลองทำตามดูนะครับเมนูนี้ก็ไม่ยากอย่างที่คิด
อาหารเหนือ
ทำแบบผมเนี่ยง่ายเลย
ครับ
ไอ้วุ่นวายลวกเส้นนอกเส้นอะไรนะ
อ่า ไอ้น้ำต้มน้ำซุปง่ายๆเลยนะ
ทำไม่ง่ายเหมือนแกงนะ
พริกแกงกะทิแค่นั้นนะ
ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆข้าวซอยคลิปนี้
อ่าแล้วถ้าไม่อยากเข้าซอย
ส่วน ก็ไม่ต้องเข้าซอยก็เดินผ่านไปเลย
อ๋อ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับข้าวซอย15 บาทครับ
เฮ้ยเข้าซอยเฉยๆอ่า
ข้าวซอยเฉยๆนะครับผม แล้วคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยนะครับส่วนคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ